ครับคู่แรกในช่วงบ่ายครับมัธยมวัดเบญจมบพิตรครับมาแล้วพวกเขาเจอกับใครครับวัยรุ่นจากอยุธยาปากกลางวิทยาครับ
เป็นลูก ออกบอลมาทางซ้ายครับของปากกราน
มัธยมวัดเบญตัดได้ ตัดขึ้นมาหน้ากรอบสวยมากครับเจ้านี้แล้วยังไงครับลูกนี้โอ้โห โอกาสแรกครับของมัธยมวัดเบญครับ
โอ้โห1-0ไปเลยครับนี่
กองเชียร์ครับแหมมาเชียร์แล้วครับมัธยมวัดเบญขึ้นมาทางขวาหมายเลข13ครับแล้วซัดโอ้โห
โอ้โห
ผู้สาธิตจุติพาสครับ
ดูครับ ใช่ครับ
ขึ้นมาใหม่ครับวัดเบญ
เอาแล้ว
มุมเดิมล็อกเข้าซ้ายแล้วเน่งๆแบบนี้โอ้โห เรียบร้อยเลยครับคุณผู้ชม
ครับ เมธาสิทธิ์กุลทียะครับไม่รอดรอดไม่รอดรอดไม่รอดก็ไม่รอดครับลูกนี้โอ้โห ภูริทัศน์ทิพาพรกุลครับส่งให้เพื่อนแปรลูกนี้โอ้โหเบาไปหน่อยครับ
แล้วผู้ตัดสินครับ ผลปรากฏว่าโรงเรียนมัธยมวัดเบญจมาภิตรครับเอาชนะ น้องๆวัยรุ่นอยุธยาครับปากกลางวิทยาไปได้5-0ครับ
เอาละครับแล้วคู่ต่อไปที่กำลังจะลงสนามครับบ้านไร่วิทยาครับพบกับสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับ
เคารพ แล้วก็แตะมือกันครับเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ เอาละบ้านไล่ขอใส่ก่อนเลยครับลูกพุ่งแหมสกัดออกไปได้ ตั้งกันใหม่ มาครับซัดเข้ามาวัดกันหน้าประตูเอาแล้ว
เข้าไปเลยโอ้โห
โก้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 
ครับ แม่นี่ครับปัดได้แล้วบอลยังไม่พ้นอันตรายครับลูกนี้แม่เอาแล้วดูครับไม่ยอมเคลียร์ออกไปแล้วได้ยิงลูกนี้โอ้โห
ประตูที่2ของเขาด้วย
นี่ครับประตูที่2ของเขาครับกัปตันทีมครับ
อ๋อนี่ครับสู้จริงๆครับแล้วให้ลูกนี้เน่งๆแล้วครับกลับตัวยิงลูกนี้ใส่ 3-4 ประตูต่อ0ลงไปนี่เพิ่งลงไปเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ขอยิงเลยครับเรียบร้อยไหมเรียบร้อยนะครับ
โอ้โห เรียบร้อยครับโอ้โห
ไม่ยิงแต่ก็ได้แอสซิสต์เลยครับ อ้าว
และผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับเป็นอันว่าโรงเรียนบ้านไร่วิทยาจากจังหวัดอุทัยธานีครับเอาชนะโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาไปได้ครับ6-0ครับ
เอาละครับคู่ต่อไปที่จะลงสนามในคู่ที่3ครับพวกเขามาแล้วครับดรุณสิกขาลัยครับ จะเจอกับโรงเรียนราชดำริเชิญลงสนามเลย เกมเริ่มครับ เขี่ยก่อนครับสีส้มนี่
ประมาณยังไม่พ้นอันตรายแล้วให้ลูกนี้จะเป็นยังไงดูลูกนี้ไม่เหลือครับ โอ้โห โก้โก้โก้ ยิงแล้วติดบล็อกกับลูกนี้อ้าวเอาแล้วยังไงแล้วหลุดลูกนี้มาจิ้มลูกโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
2-0 ครับหมายเลข13ครับของ
โอ้ลูก
รุสิขาลัยครับ
พี่ว่าเหมือนมาคัสแรดฟอร์ดโอ้เยอะนะสีสันเยอะจริงๆนะ
สุดๆครับคู่นี้
มีทั้งโรนัลโดมีติ๊กชีโร่แรดฟอร์ด
โดนเข้าไปแล้ว
โดนแล้ว
โรนัลโดติชิโร่
โอ้โห
อีอินวงไฟ
โอ้โหมาครบเลย
โอ้โห
ผมเวลานี้เนี่ยมันหมดแล้วนะ
อีกครั้งหนึ่ง ใช่ครับ ลิตเติ้ลจอนเปิดมาแล้วชกออกมาได้ เอายังไงครับ <laughs> หมดเวลาการแข่งขันครับคุณผู้ชมในคู่นี้ดรุณสิกขาไรตัวแทนจากประชาอุทิศทุ่งคุครับเอาชนะราชดำริประเวศกรุงเทพไปได้2-1ครับโอ้สนุกสนานคู่ต่อไปที่จะทำการลงสนามครับพวกเขามาแล้วครับ
ทุกครุ
วัยรุ่นลาบานูนครับอิสลามวิไลแห่งประเทศไทยครับ และทีมที่เขาจะเจอคือใครครับวิเชียรกลิ่นสุคนอุปถัมภ์ลงสนามแล้วครับขอดำเนินการร่วมกับ TikTok แห่งประเทศไทยนะครับ ในการป้องกันแล้วก็บล็อกข้อความเกี่ยวกับการพนันแล้วก็ข้อความที่ไม่เหมาะสมพอดำเนินการเสร็จแล้วเนี่ยจะเปิดให้กับผู้ชมร่วมแสดงความคิดเห็นเหมือนเดิม
เอาครับยังได้อยู่แล้ว จังหวะนี้ตบเข้าในกระชากเข้ามาริมเส้นสุดเส้นแล้วจังหวะนี้มีใครไหมแม่ ต้องยิงแล้วครับลูกนี้อ้าวแล้วเป็นประตูครับโอ้โห
เข้าไปแล้วครับ มาดีเหลือเกินครับหมายเลข9
แล้วยิงเองไหมไม่ล็อกหนึ่งทีได้ยิงไหมตรงนี้ต้องมีแล้วเนี่ยครับลูกนี้
ตรงนี้แล้ว
แล้วก็ขวาติดแม่ไม่ติดครับแต่ก็ไม่เข้ากระหน่ำซัมเมอร์เซลอยู่ครับตอนนี้
แต่ว่าช่วงท้ายเกมแล้วล่ะครับ กำลังจะหมดเวลาครับ
แล้วหมดเวลาเลยครับ
หมดเวลาเลยครับผู้ตัดสินเป่าหมดเลยครับผลปรากฏว่าโรงเรียนอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครับเอาชนะโรงเรียนวิเชียรกลิ่นสุคนอุปถัมภ์ไปได้1-0ครับมารดานฤมงครับเจอกับสวนกุหลาบวิทยาลัยสระบุรี
เป่าเลยครับ
กับวายุแล้วไปที่อ้าวแล้วหลุดเลยลูกนี้ครับมา ไม่ได้ครับ เซฟได้ครับ
เปลี่ยนผู้บรรยายมานี่มีเลย <laughs> แล้วกึ่งยิงกึ่งผ่านมาลูกนี้โอ้โหเพื่อนไปเก็บบอลไม่ได้ครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบการแข่งขันครับมารดานฤมลครับเสมอกับสวนกุหลาบวิทยาลัยสระบุรีไป0-0ครับ
อ้า ว ครับ
หมายเลข16ครับจันทการ เอาครับจันทการวิ่งมาแล้วหลอกยิงอ้าวติดเซฟครับโอ้โหขอเสียงเฮจากกองเชียร์เลยครับ เอาละครับ มารดานฤมลครับยิงเพื่อผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับหมายเลข10ครับเอาครับสัญญาณมาแล้วครับพุทธิศักดิ์ยิงลูกนี้อ้าว โอ้โหเหลือจะเชื่อครับยิงชนเสาครับ
อีกหนึ่งรอบครับ
เท้าซ้ายของ โอ้โห อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนก็ได้ครับ
ครับแล้วได้เปรียบเลยครับ มารดานฤมลถ้ายิงเข้าผ่านเข้ารอบไปครับ เอาครับ เรียบร้อยเลยครับการดวลจุดโทษมาราธอนในบอล7 HD ครับเราทำได้ครับการดวลจุดโทษเนี่ยมันต้องมีคนแพ้คนชนะแน่นอนครับ
ถูกต้องครับ เอาครับคู่ต่อไปครับบึงบรเพชรวิทยาครับจะพบกับเมืองคงครับ
บึงบรเพชร วิทยาจากนครสวรรค์ครับ เจอเมืองคงจากโคราชครับ
ยิงเลยครับจังหวะนี้โอ้ไปไหนครับเนี่ย
ครับ บอลเข้ามาอีกครั้งครับซ้ายยิงเอ้าเข้าไปเลยครับโอ้โห
เอ้า โอ้แอดอาร์ตกำลังจะเท้าคางครับครับ
แหล่งน้ำจืดที่มีจระเข้มากสุดคือเนี่ยครับบึงบรเพชรอ้าวแล้วบึงโอ้โห
จระเข้ ครับและยิงจังหวะนี้ เวลาเล่าประวัติท่องเที่ยวทีไรแล้วยิงได้ทุกทีครับ
เอาขึ้นมาอีกแล้วครับเมืองคงแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ
โอ้โหครับ
3-0 ครับ
นี่ครับ และแทงมาจังหวะนี้ ครับบอลออกไป นะครับแม่ ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาไปเลยครับก็เป็นอันว่าโรงเรียนเมืองคงครับเอาชนะบึงบรเพชรวิทยาไป 3-0 นะครับ
คู่ต่อไปครับนาน้อยครับเจอกับนาทวีวิทยาคมครับนักเตะทั้งสองทีมครับเดินลงสู่สนามเป็นที่เรียบร้อยครับ
ชมกันต่อครับขึ้นมา นาทวีวิทยาคมครับสงขลา ซัดตรงนี้อ้าว เหมือนจะไม่มีอะไรครับแต่มีอะไรครับ
ดูจังหวะที่ยิงไกลตรงนี้ครับบอลตกพื้นกระดอนเด้งเด้งเด้งหลุนหลุนแล้วก็กลิ้งเข้าประตูเสาสองออกไปครับเปียกชุ่มครับ
กลับไปต้องไปอัดยาเลยนะครับ
ครับ
รวมถึงผู้ชมท่านอื่นด้วยนะครับที่มาดูที่สนามแล้วเปียกฝนกลับ
ลูกนี้นี่ติดบล็อกครับแถว2ยังเก็บได้ตวัดกลับมานี่ยังสกัดกันไม่ขาดครับนาน้อยนาทวีสวนตูมเดียวแล้วเอาบอลหลุดมือแล้วเข้าประตูไปเลยครับ
โอ้โหครับแถวสองสั่งการแล้วใช้งานประสิทธิภาพ เกิดผลเลยครับนาทวีครับภาพช้าจากทีมงานคัตแบ็กกลับไปแล้วสกัดออกไปได้ไปเข้าทางปืมครับแล้วปล่อยให้มาร์คเข้าให้ครับแล้วนี่ครับมันปลิ้นครับเอาครับผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันครับ นาน้อยจากจังหวัดน่านครับพ่ายให้กับโรงเรียนนาทวีจากจังหวัดสงขลาไป0-2ครับนาทวีเข้ารอบต่อไป คู่ต่อไปที่จะทำการลงสนามครับโรงเรียน ราชวิทย์มัธยมจะเจอกับตัวตึงจากอุดรธานีครับศรีธาตุพิทยาคมลงสนามมาแล้ว
มาที่อินทัศน์มาตรงกลางจังหวะนี้ยิงเลยครับอ้าวแล้วเป็นประตูครับ สำหรับชยุทธอยู่ศรีครับลูกนี้ครับโอ้โห
คุณชยุทธครับยิงให้มัธยมเอเวอร์ตันครับ ราชวินิตมัธยมครับขึ้นนำสีท่าไป1-0ครับภาพช้าสวยๆจากทีมงาน
นี่ครับ
โอ้ก็วางเท้าดีเหลือเกินครับนี่ครับ
แหมแล้วบอลมันตกตรงหน้าผู้รักษาประตูแล้วครับมันยิงยากครับ
โอ้สายมุ่งบอกว่าไงวะ น้ำมอนเสื้อหนังหน่อยนะ <laughs> รู้เลย
เพียบเลย
โอ้มี
เพียบเลย
นี่เอาใจนะให้ถ่ายก็ยังนะแล้วพอได้คือเอาศอกเจาะไปที่เสื้อหนังอีกน้ำมอนคิดดูเหอะโอ้โหเรา
เออ ระ
เอาครับ
บุด้วยระบุตัวผู้เล่นด้วยยิงวันนี้เรียบร้อยครับ
โอ้โห
โอ้โห นี่ครับประตูที่2มาแล้วครับมาช้าแต่มานะนะครับ
คู่ที่15ของสนามจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับโรงเรียนราชวินิตมัธยมครับเอาชนะ โรงเรียนศรีธาตุพิทยาคม จากจังหวัดอุดรธานีไปได้ครับ 2-0 พี่บอลลูน
ครับ
ลงสนามคู่นี้นะครับเล่นกันใหม่ครับกุลวดีศึกษาครับจะเจอกับโซ่พิสัยพิทยาคมลงสนามมาแล้วครับผม
ยัดมาตรงนี้ให้กับภูวดลมาในกรอบเขตโทษฝั่งซ้ายตัดเข้ามาข้างในแล้ว
นี่ครับ
โอ้แล้วได้ครับจุดโทษครับ
เสียงนกหวีดมาเลยครับ
จาก โอ้เฉลิมเกียรติหิรันฐานีครับนั่นไม่ใช่บรูโน่เฟอร์นันเดส
ใจเย็นเลย
เอาครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดครับ ยิงลูกนี้โอ้โหปัดไม่ได้ครับ
แล้วประกบได้ก่อนด้วยการเทพนี่ปัดได้แต่ว่าบอลมันทะลักเข้าไปครับ
เข้าซ้ายแล้วเสียบอลให้กับโซ่พิสัยครับแล้วโอ้โหแดเนียลนี่อาศัยเอาบอลขึ้นมาได้แต่จ่ายบอลไม่ดีเข้ามาทางโซ่พิสัยโซ่พิสัยจะไปเองแล้วกระชากมารอตั้งป้อมยิงด้วยขวาลูกนี้โอ้โห กระชอกเข้าประตูไปครับ
โอ้โห
กิตติพร โงนมณีครับ
โอ้ 2-0 เลยครับ
โซ่พิสัยพิทยาคมครับเอาชนะกุลวดีศึกษาไป2-0ครับทำให้โซ่พิสัยพิทยาคมครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ
ครับ
คู่ต่อไปครับปทุมธานีนันทมุนีบำรุงครับพบกับวีรนาถศึกษามูลนิธิครับ
ถ้า จบกันในเวลาปกตินี่ก็ไม่น่าจะเกิน6 โมงเลยครับวันนี้
ครับขึ้นมาขวาอย่างหวะนี้รับกระชอกและซ้ำอีกที1-0ไปเลยครับวีรนาถศึกษามูลนิธิขึ้นนำไปก่อนครับ เอาครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีด จิรวัตรปั่นมาลูกนี้อ้าวโหเตะสกัดผิดเหลี่ยมเข้าประตูตัวเองไปครับ
แล้วเป็นผิดเหลี่ยมของหมายเลข9ครับคุณผู้ชม
ตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนลงมาแทนแล้วล่ะครับ เก็บ
ผู้แสดงว่าเล่น6 คนอยู่ตั้งนานครับ
แล้วดูครับโหเล่น6คนยังไงเหมือน7คนครับกระชากมาแล้วยิงด้วยซ้ายโอ้เรื่องที่จะผ่านบอลมาแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โห6คนนะดูครับ เอาครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบการแข่งขันครับวิรนาถศึกษามูลนิธิครับเอาชนะโรงเรียนปทุมธานีนันทมุนีบำรุงไปครับ3-0ครับ
คู่สุดท้ายที่คุณผู้ชมจะได้รับชมทางบ้านและทางข้างสนามครับ มาเลยครับเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าปทุมธานี
ครับ
พวกเขาเจอกับใครครับสารศาสตร์วิเทศสายไหมครับ
สายไหมครับมาบ้านอยู่ใกล้กันนะ นี่ครับคู่นี้เต็ม10ไม่หักครับ คอมเมนต์มาครับ เอาครับ
นี่เก็บได้อีกแล้วครับ
นะบุกฝ่ายเดียวครับยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห
เข้าไป
ไหนที่สุดครับ ได้แล้ว
นี่ครับ action การดีใจโอ้โห ลูกตา เนี่ยครับโอ้ยแต่ละคนคู่นี้
ครับ เป็นทางด้าน แล้วคืนกลับมาก็ไม่ดีแล้วจะเกี่ยวบอลได้ไหมไม่ได้อีกครับจังหวะนี้และโต้กลับมาแล้ว ล็อกได้แล้วให้มาจังหวะนี้เรียบร้อยครับโอ้โห สุดยอดครับเป็นเกมโต้กลับครับ
เป็นเกมโต้กลับของเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าปทุมธานีนะครับบุกขึ้นมาแล้ว รับบอลมาจากเพื่อนครับแล้ว ป้ายจังหวะเดียวนี้ครับ สกิดมาได้ครับแล้วจ่ายต่อมากับให้เพื่อนแล้วเห็นแล้วครับว่ามีตัววิ่งแล้วจ่ายไปเนี่ยต้องชมคนจ่ายครับแล้วเล่นง่ายเลยครับป้ายนิดเดียวครับไม่ต้องแรงครับแต่ว่าทิศทางได้ครับขึ้นนำไปเลยครับ2-0ครับอ้าวแล้วเข้าไปเลยครับคุณผู้ชมตัดกลับมาเคลียร์ครับ
เอ้า กลับ
โอ้โห
มาเห็นแต่กองเชียร์เฮครับ
พอหันกลับไปอีกทีครับ
ครับดูครับลูกนี้ครับสารศาสตร์ครับ
อีหยังวะ
เธอทำได้ครับสารศาสตร์ครั้บ
โอ
โอ้โหโอ้โหครับ โอ้โหสุดยอดครับ
บอลมันลื่นครับแล้วดูกองเชียร์ยังไม่รู้ว่าตอนนี้หันกลับไปอีกทีนี่ครับโอ้อ้าว
โอ้โห เอ้าเอ้า
อีหยังวะ
ไอ้อยากเสื้อหนังยังอยู่ไหมครับน่าจะกลับไปนานแล้วล่ะครับ
โอ้โห FC อะไรเขาขนาดนั้นน่ะโอ้โหแล้วตีดครับเฉือนๆแล้วซ้ำอีกทีเข้าไหมครับเคียวเรียบร้อยครับ
ครับ ครับ โอ้โหครับ
ปิดกล่องเลยครับแบบนี้ครับเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าประตูจะโอ้โหสะใจครับ
เอาละครับจบไปแล้วครับ
ครับคู่สุดท้ายของรอบคัดเลือกนะครับโอ้คู่นี้สนุกครับ
โอ้โห ครับ
โอ้ทั้งในโซเชียลแล้วก็ที่ข้างสนามนะครับคู่สุดท้ายครับของวันนี้ครับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าปทุมธานีครับเอาชนะโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศสายไหมไปได้3-1ครับ